สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ป้าเดือนมาเที่ยวเนาะค่ะ ตอนนี้มานั่งอยู่บนอะไรอะเขาเรียกดูสิคะสายป่านเนาะเอ่อชิงช้า เราจะขึ้นไปบนเขากันนะคะ ดูสิคะ ตอนนี้กำลังขึ้นแล้วค่ะอู้ <laughs> หวาดเสียวไหมคะ ตอนนี้กำลังขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ เดินทางขึ้นไปบนเขาค่ะ ดูสิคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่บนเอ่ออะไรอะเขาเรียกอะไรอะ <laughs> ลืมชื่อว่าเขาเรียกอะไรเนาะ
Tegernsee hin.
ดูข้างหลังสิคะ เห็นไหมอุ้ย เดี๋ยวป้าเดือนจะถ่ายให้ดูรอบๆเลยนะคะ
Wo sind wir jetzt?
ดูสิคะอุ้ย ตอนนี้ขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วเราก็เห็นวิวไปรอบๆเลยนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยอะ <laughs> ดูสิคะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปสูงแค่ไหนเนาะ ดูไปเรื่อยๆนะคะป้าเดือนก็กลัวนะเนี่ย พูดผิดพูดถูกแล้วอะ <laughs> ยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ยิ่งเห็นเห็นแม่น้ำ tegernsee กว้างใหญ่ขึ้นนะคะ เราจะมองเห็นความสวยงามจากตรงนี้เลยเนาะ สวยมากๆเลยค่ะ น่ากลัวมากๆเลยเนาะ เนี่ยนานแล้วนะที่ป้าเดือนไม่ได้ขึ้นเนาะ มาขึ้นปีนี้รู้สึกเสียวๆยังไงก็ไม่รู้อะแล้วทีเนี้ยกระเช้าเนี่ยก็จะเราจะขึ้นกระเช้าขึ้นไปข้างบนกันนะคะ เราขึ้นกระเช้าไปกันค่ะ แล้วทีนี้กระเช้าเนี่ยก็กำลังจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าความสูงของภูเขาลูกนี้ในระดับน้ำทะเลสองพันนะคะ สองพันสูงมากๆเลยค่ะภูเขาลูกนี้เพราะว่าถ้าใครมาเที่ยวที่นี่แล้วอะ tegernsee เนี่ยถ้าใครมาเที่ยวที่นี่แล้วไม่ได้มาขึ้นกระเช้าไปบนยอดเขาเนี่ยนะคะ ก็ถือว่ามาไม่ถึงค่ะ ก็เลยเอ่อถึงกลัวก็ไปค่ะ <laughs> ถึงกลัวก็ขึ้นไปค่ะโอ้ยดูสิคะเนี่ยข้างล่างเห็นไหมคะข้างล่างเราจะเห็นหมู่บ้านเอ่อน้ำทะเล tegernsee นะคะ ตอนนี้ดูสิคะ จะมองเห็นวิวหมู่บ้านข้างล่าง Tegernsee ค่ะสวยมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะอันนี้เป็นทางขึ้นลงนะคะ ป้าเดือนก็ซื้อตั๋วขึ้นมานะคะ ทั้งขาไปแล้วก็ขอขากลับค่ะเพราะว่าขากลับคงเดินลงไปไม่ได้เนาะ <laughs> บางคนเขาก็เดินลงไปกันนะคะเขามาเดินกันทั้งวันเลยแต่ป้าเดือนคงคิดว่าเดินขึ้นลงไปไม่ถึงอ่ะเพราะว่าอีตรงเนี้ยมันสูงตั้ง สองพัน กว่า สองพัน กว่าโอ้ยคงเดินไม่ถึงแน่นอนนะคะดูสิคะโอเคเนาะเดี๋ยวป้าเดือนจะพาขึ้นไปเดินดูบนภูเขานี้รอบๆเลยเนาะว่าบนภูเขานี้มีอะไรกันบ้างนะคะตามป้าเดือนไปเลยค่ะ เห็นวิวธรรมชาตินะคะสวยมากเลยค่ะอุ้ยกล้องสั่นเดี๋ยวค่ะ สวยมากๆเลยนะคะตามธรรมชาติค่ะดูสิคะ ไปค่ะตามป้าเดือนไปเลยเนาะป้าเดือนจะพาไปดู ว่าข้างบนนี้เขามีอะไรบ้างป้าเดือนไม่เคยมาเนาะป้าเดือนก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะไปค่ะ
นั่งกระเช้าขึ้นมาข้างบนเราก็จะมองเห็นเขาเอ่อเล่นกระโดดร่มกันนะคะ คนที่นี่ก็ชอบเล่นกันมากๆเลยขึ้นกระเช้ามาก็มาเล่นกระโดดร่มกันข้างบนนี้เยอะมากเลยค่ะและป้าเดือนก็ยืนดูอยู่พักหนึ่งนะคะ เพราะว่าสนุกดีค่ะ น่าเล่นจังเลย แต่ป้าเดือนก็คงไม่กล้าเนาะกลัวค่ะ ดูสิคะเขาเล่นกันอย่างสนุกเลย อ่าแล้วป้าเดือนก็จะเดินขึ้นเขาลูกนี้นะคะ ดูสิคะข้างหน้านั้นภูเขาข้างหน้านั้นเลยจ้าภูเขาที่ป้าเดือนจะพิชิตวันนี้นะคะป้าเดือนจะเดินขึ้นภูเขา ไปพิชิตยอดเขาดูภูเขาข้างหน้าสิคะ อีกไม่ไกลป้าเดือนก็จะเดิน ขึ้นภูเขาแล้วค่ะ
ทางเดินขึ้นยอดเขาค่ะดูสิคะมีแต่ก้อนหินขรุขระไปหมดเลย ลุงไม่ไปด้วยแล้วค่ะตอนนี้ ลุงขอนั่งอยู่ข้างล่างกับหมากับหมาค่ะเดี๋ยวป้าเดือนจะปีนขึ้นไปนะคะป้าเดือนจะให้ไปดูทางขึ้นค่ะตามป้าเดือนไปเลยเนาะ ป้าเดือนจะพิชิตยอดเขาลูกนี้ให้ได้ค่ะ นี่ดูเลยนะคะดูเขาไต่ขึ้นไปอย่างนี้เลยเนาะ ดูสิ
Alles klar. <laughs> Machen Sie sich keine Sorgen. Macht eher die Hitze zu schaffen als der Weg.
โอ้ไม่ไหวค่ะ ขอพักเหนื่อยหน่อย ขอพักก่อนค่ะก่อนใกล้จะถึงแล้วล่ะข้างบนเนี่ยเหลืออีกไม่กี่เมตรเนาะ ป้าเดือนคิดว่าเหลืออยู่ราวๆประมาณอ่าร้อยกว่าเมตรเกือบเกือบสองร้อยเมตรนี่แหละก็จะถึงยอดเขาแล้วนะ อ่าป้าเดือนไม่ยอมแพ้นะคะจะไปให้ถึงยอดเขาเลย แต่ถ้ายังไงไปถึงยอดเขาแล้วป้าเดือนจะขอจบคลิปไว้บนข้างบนนั้นเลยเนาะ <laughs> ตามป้าเดือนไปเลยนะคะเราจะไปพิชิตยอดเขากันค่ะ อุ้ยคนเดินไปเดินมาเขาก็ดูป้าเดือนเนาะว่าทำอะไร ไปค่ะออกเดินต่อ เดี๋ยวไม่ถึงยอดเขา <laughs> ไปเลย เดี๋ยวไม่ถึงยอดเขาค่ะ ดูดิ อุ้ย เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมาก โอ้ยดูทางสิคะนี่ ป้าเดือนให้ดูทางขึ้น เห็นไหมคะ นี่ กำลังตายเลย ป้าเดือนก็จะต้องปีนทางนี้ขึ้นไปด้วยนะคะเนี่ย ไปดูกันเนาะ แต่ป้าเดือนคงถ่ายตอนปีนไม่ไหวเนาะไม่มีใครถ่ายให้ป้าเดือนมาคนเดียววันนี้นะคะลุงอยู่ข้างล่างแล้วไปเจอกันอีกทีบนยอดเขานะคะ
ในที่สุดป้าเดือนก็ขึ้นมาถึงยอดเขาได้สำเร็จนะคะ มองลงไปข้างล่างก็จะเห็นแม่น้ำ Tegernsee ทะเลสาบได้ทั่วทั้งแม่น้ำเลยนะคะ วิวสวยมากๆเลยจ้า มองไปทางไหนเราก็มองเห็นแต่ ความสวยงามของวิวนะคะ และในที่สุดป้าเดือนก็พิชิตภูเขาลูกนี้ได้สำเร็จจ้า ภูเขาลูกนี้มีชื่อว่าWallbergค่ะ มีความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ค่ะ ดูสิคะ ในที่สุด ป้าเดือนก็พิชิตลูกเขา ภูเขาลูกนี้ได้สำเร็จค่ะ
ถึงแล้วค่ะป้าเดือนถึงยอดเขาแล้วนะคะดูสิคะอุ้ย ได้พิชิตยอดเขาแล้วค่ะพิชิตยอดเขาของที่นี่แล้วนะคะอุ้ยเหนื่อยมากๆเลยตอนขึ้นมาเนาะทางเดินก็ แบบมีแต่ก้อนหินทั้งนั้นเลยทำอะไรก็ไม่ได้นะคะต้องเบียดกันขึ้นมาเนาะแต่ป้าเดือนก็ถึงแล้วค่ะจะให้ดูนะคะ ดูสิคะ ผู้คนขึ้นมาเต็มเลยเดี๋ยวป้าเดือนจะให้ดูทั่วเลยเนาะ ดูสิ โอ้ย วิวสวยมากๆเลยค่ะ จะมองเห็นข้างล่างนะคะ เป็นไงคะ โอ้ยเหนื่อยมาก ก็มีหลายคนเนาะที่เขาจะเดินไปดูทั่วเลยอะนะคะแต่ป้าเดือนไม่ไปเนาะขึ้นมาแค่นี้แหละแล้วป้าเดือนก็จะลงแล้วล่ะเหนื่อยมากค่ะ ร้อนด้วย ขึ้นมาพิชิตแล้วค่ะพิชิตยอดเขาแล้วดีใจมากๆเลย
Licht.
Ja, dann machen wir beides.